อัปเดตความเคลื่อนไหวช้างศึก ยู ยี่สิบสาม นะครับใน ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่จะแข่งขันในช่วงวันที่ หก ถึง สิบสอง กันยายนนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับมีการฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเช้าก็กลางวันมีเข้ายิมด้วยช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นการฝึกซ้อมแบบก็ถือว่า ผู้เล่นทุกคนได้ลงฝึกซ้อมรูปแบบการเข้าทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแมตช์อุ่นเครื่องเนาะนะครับในช่วงเช้าก็ถือว่าซ้อมต้องบอกว่าวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับไม่มีแดดเลยแล้วก็อากาศไม่ได้ร้อนเลยนะครับตั้งแต่เช้าจริงๆวันนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะครับทำให้ตอนเช้าในการซ้อมก็ก็ถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่ได้ ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเหนื่อยล้ามากเกินไปด้วยนะครับช่วงกลางวันก็มีไปยืดเหยียดร่างกายเหมือนเดิมยังไม่ได้ใช้เครื่องออกกำลังกายนะครับ ส่วน ช่วงเย็นก็มีการฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็ยังเน้นไปที่รูปแบบการเข้าทำด้วยรวมถึงซ้อมเซตพีซด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอย่างที่บอกไปว่าจะมีอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ที่เขามาเก็บตัวอยู่ที่ประเทศไทยนะครับโดยที่ แมตช์อุ่นเครื่องนี้จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดให้แฟนบอลเข้าชมคือจะเรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าก็ถือว่า จะได้ไม่ไม่เป็นการเปิดเผยข้อมูลแล้วกันของทั้งสองทีมนะครับเพราะจริงๆสิงคโปร์เขาก็อยู่คนละกลุ่มกับเราอยู่แล้วนะครับส่วนเราก็ได้อุ่นเครื่องก่อนหนึ่งนัดก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในวันที่หกนะครับก็แข่งกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับในวันพรุ่งนี้แต่เห็นว่าจะมีสื่อมวลชนเข้ามาด้วยนะครับก็ทางช้างศึกเนี่ยก็ น่าจะมีการรายงานผลแล้วกันหลังจบการแข่งขันนะครับไม่ได้รายงานระหว่างเกมนะก็รอติดตามผลได้ที่ช้างศึกนะครับส่วน วันพรุ่งนี้อย่างที่บอกไปว่าช่วงเช้าไม่มีการฝึกซ้อมนะครับก็ ไปช่วงเย็นเลยไปอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ คงจะไม่ได้มีการ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะมีการสรุปความเคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับเพราะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะพูดเรื่องผลการแข่งขันหรือว่ารูปแบบการรูปแบบการเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจช้างศึก ยู ยี่สิบสาม กันด้วยนะครับเออวันนี้อย่าลืมว่าเรามีทำคลิปของโฟแบร์ด้วยนะก็อธิบายก่อนว่าเป็นการ cover เก้าจิรายุแล้วกันนะครับที่ที่เขาไปให้สัมภาษณ์แล้วกันไอเราก็เท่ซะด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็ทำออกมาให้แฟนๆได้ได้เห็นในโฟแบร์ในมุมที่ที่อาจจะไม่ได้จริงจังกับฟุตบอลหน่อยนะครับ สนุกสนุกนะครับก็ไปติดตามกันได้ทุกช่องทางของช้างศึกนะครับ ก็ย้ำโปรแกรมนะครับนัดแรกเราเจอฟิลิปปินส์นะครับวันที่หกกันยายนเวลาสองทุ่มครึ่งที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับแล้วก็วันที่เก้าเจอบังคลาเทศนะครับสองทุ่มครึ่งที่ชลบุรีสเตเดียมเช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับเจอมาเลเซียสองทุ่มครึ่งที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับทุกนัดถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับก็เรื่องของการขายบัตรเนี่ยรอการรายละเอียดอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวคงจะมีการแจ้งผ่านช้างศึกนี่แหละครับ